เอาบุญมาปะ
อย่าลืมหยิบ
เอาละ
Tao Bin สวัสดีค่ะ
เอาเป็น
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เมนูแนะนำ
นี่เราเอาอันนี้
โอริโอปั่น
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
เลือกระดับความหวาน
แอปดูตังก่อนทุกคน
ระดับความหวาน มีสแกนจ่ายเงินสดมีบัตร
เอา หวานน้อยครับ แล้วก็รับหลอดรับฝาติดด้วยแล้วก็ซื้อเลย
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
QR code มีหมดเลย
อุ้ยผิด อ้าว55 บาทต่อไปครับ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยละ thank you
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้ม
เสร็จแล้ว
Tao Bin นะคะ
ก็จะมีเวลาบอกด้วย โคตรไฮเทคเลย โอ้โหร้านค้าแห่งอนาคต วันหน้าไม่ต้องมีคนแล้ว ไม่ต้องจ้างลูกจ้างแล้ว
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
หยิบอันนี้ด้วย หยิบอันนี้ด้วยนะคะจากตรงนี้ แบบบางคนไม่รู้ไงจะหยิบหลอดตรงไหนก็ได้
เนี่ย กำลังเติมนม <laughs> โอ้โหโคตรล้ำเลย สุดยอด มาที่แล้วเห็นเขากำลังประกอบเครื่องมีผงนมมี
ใช่ใช่
ทุกอย่างเลยอันนี้ก็มีกาแฟ อยู่ในนี้หมดเลย โอ้โห ใช้ AI ผสม
ใช่เดี๋ยวเราก็รอ ถ้าสมมติเงินสดก็มีทอนตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้บริการ
กำลังเติมน้ำแข็ง
เขาบอกหมดเลย
เหลือ18 วิ <laughs> ยี่ห้อ Tao Bin
เมื่อกี้ยกสั่งอะไรนะ โอริโอปั่นภูเขาไฟ
โอริโอปั่น ใช่
เหลือ5 วิ
<laughs> โอ้มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับมันเป็น ร้านค้าแห่งอนาคตเลยนะสุดยอด มีให้เลือกทุกอย่าง ดูดิ มีเมนูเยอะด้วย ชาไข่มุกมีหมดเลยกาแฟ โอ้โห ได้แล้วเหรอ
อืม ขอบคุณ
เสร็จแล้วค่ะ
ได้แล้วเนี่ยเหรอ
อย่าลืมหยิบหลอด ฝา
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห บ๊ายบาย
คนก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยร้านค้าแห่งอนาคตเป็นไงล่ะ
ต้องคนก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะเพิ่มให้แบบพวกเนื้อมันแบบอยู่ข้างล่าง
อือหือ เนาะ
เวลามันดูดมันจะได้แบบเดี๋ยวไปถ่ายรูปลงกรุงเทพนะ
ลองชิมดิอร่อยบ้าง
แป๊บนึงนะ ลองชิมนะ พ่อ เฮ้ยอร่อยกว่าร้านค้าอีกอะ
เหรอ <laughs> มาเรื่องแล้ว
เออว่ะ
ร้านค้าแย่ซะแล้วมั้ง
มาเห็นมาเห็นไหม ยกสั่งหวานน้อยไงเอออันนี้หยกชอบ
อืม
มันเป็น feel แบบบางร้านเขาหวานไง
มันนม
อันนี้เขาใส่ยังไงวะ
หอม หอมโอริโอโอ้โหสุดยอดเลย เพื่อน
นี่นะคะ
มาเจอร้านค้าแห่งอนาคต
ตื่นเต้นมาก
<laughs> วันหน้าจะไม่มีคนขาย
เนาะแบบอนาคต
ผู้ประกอบกิจการก็จะซื้อแบบนี้มาแล้วก็มาตั้งไว้โอ้โหแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปสืบราคาดูก่อน
ไฮเทคมาก อุ้ยทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะแรงนะคะ อันนี้หยกซื้อมา 55 บาท
แก้วนี้เท่าไหร่นะ ถ้าเป็นข้างนอก
ถ้าเป็นข้างนอกหยกอ่ะให้มากสุดก็30 35
มันอยู่ในห้างด้วยมั้ง โอเค
อร่อยค่ะไปตามได้
เยี่ยม <laughs> ครับ